ข้อความจากสหพันธ์กาแลกติก เรื่องสหพันธ์กาแลกติกส่งต่อถึงมนุษยชาติ ที่รัก จงตื่นตัว จงเตรียมพร้อม จงมีสติ จงมีสมาธิ จงรู้สึกถึงมันจากภายในตัวคุณด้วยความมั่นใจ คุณรู้ว่าช่วงเวลาแห่งการตื่นรู้กำลังใกล้เข้ามาแล้ว คุณกำลังอยู่บนธรณีประตูของคลื่นลูกใหม่ที่ทรงพลัง ดังนั้นตอนนี้เป็นเวลาที่จะเตรียมตัว คุณพร้อมหรือยังที่จะก้าวต่อไป จากชีวิตที่เคยเป็นมา และก้าวเข้าสู่ความจริงใหม่ นี่คือเสียงปลุกให้ตื่นสำหรับคนที่พร้อมที่จะมองเห็นแสงแห่งความจริง ได้รับความตระหนักรู้ทางด้านจิตวิญญาณ และเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้น ความเป็นทาสของมนุษยชาตินั้นกำลังจะสิ้นสุดลง ความสุข ความยินดี ความยินดีจะเกิดขึ้นมากมาย แต่เหนือสิ่งอื่นใด มันจะวิเศษมาก เพราะมันจะติดต่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ติดต่อกับพระเจ้า พระผู้สร้าง พระเจ้ากำลังรอการตื่นรู้ของคุณ พระองค์กำลังรอให้คุณรักพระองค์อีกครั้ง เมื่อคุณรู้สึกไม่แน่นอนเกี่ยวกับอนาคต อย่าลืมว่าความคิดของคุณนั้นมีพลัง ความคิดเหล่านั้นถูกพาไปยังจักรวาลด้วยความเร็วแสง และส่งผลต่อความเป็นจริงของคุณทุกคน เมื่อเราสังเกตรูปแบบความคิดของคนบางคน พวกเขาจะดูเหมือนมีความคิดลบอย่างมาก พวกเขายังคงอยากใช้ชีวิตในโลกเก่ามิติที่สาม โดยปราศจากความรัก ความเท่าเทียม หรือว่าความกล้าหาญ พวกเขาไม่รู้ว่าความคิดของพวกเขานั้นสร้างความเป็นจริงได้ ซึ่งทำให้กระบวนการเปลี่ยนแปลงนั้นช้าลง โลกของคุณนั้นถูกสร้างขึ้นจากความคิดของคุณเอง ให้คุณหลีกเลี่ยงการรบกวน โดยการปรับเสียงภายในของคุณ และให้คุณนั้นหันไปทางบวก หันไปทางความเป็นจริง และความจริงซึ่งเป็นเครื่องมือที่สำคัญที่สุด ในการช่วยสร้างความสุข ความสำเร็จและความเจริญรุ่งเรือง ลองนึกดูว่าทุกคนนั้นจะสะอาดและก็เขียวขจีได้อย่างไร ให้คุณนั้นลองจินตนาการว่าเมื่อโลกนี้มีสันติภาพ สันติภาพระหว่างสิ่งมีชีวิตทั้งหมด สันติภาพระหว่างมนุษย์ สันติภาพระหว่างสัตว์ สันติภาพแม้กระทั่งกับพืช เพราะแม้แต่พืชก็มีสิทธิ์ที่จะอาศัยอยู่บนโลกใบนี้เช่นกัน หากคุณนั้นต้องการความช่วยเหลือ หรือว่าช่วยเหลือโลกใบนี้ที่สมบูรณ์แบบจริงๆ ให้คุณนั้นจงยึดมั่นในวิสัยทัศน์นี้ และให้คุณส่งความรักออกไปในจักรวาล สร้างโลกใหม่ สร้างโลกใบนี้ให้มีความสุข และให้มีสันติมากขึ้น ให้คุณนั้นลองนึกดาวเคราะห์โลก ให้คุณลองนึกถึงดาวเคราะห์โลกที่สมบูรณ์แบบ ดาวเคราะห์โลกที่สมบูรณ์แบบก็คืออารยธรรมที่สมบูรณ์แบบเหนือกว่าศาสนา เหนือกว่าอุดมการณ์ หรือว่าเหนือกว่าวัฒนธรรมใดๆ แล้วก็ มันเป็นปรัชญาสำหรับการดำรงอยู่อย่างสันติและกลมกลืน ดินนั้นมันไม่ใช่ของใคร พื้นดินไม่ใช่ของใคร มันเป็นของโลกกายา โลกนั้นเธอก็เป็นส่วนหนึ่งของคุณเช่นกัน และคุณก็เป็นส่วนหนึ่งของโลกเธอเช่นกัน พรมแดนรอบๆประเทศหรือว่าอาณานิคม นั้นล้วนเป็นสิ่งประดิษฐ์ขึ้นมา ส่วนพื้นผิวโลกนั้นไม่ได้เป็นของใครเลย นี่คือเหตุผลที่ใครๆก็อาศัยอยู่ที่ไหนก็ได้ตามที่ตัวเองต้องการ เราไม่เห็นพรมแดนในอนาคต เมื่อพรมแดนนั้นเปิดและมันก็จะไม่จำเป็นที่เราจะต้องข้ามพรมแดนอีกต่อไป เพราะว่าคุณนั้นสามารถที่จะพูดคุยแล้วก็ทำงานกับใครก็ได้ แล้วก็ตำแหน่งที่ตั้งก็กลายเป็นเรื่องของความนิ่งและความไม่เคลื่อนไหว โลกทั้งใบนั้นจะเป็นบ้านเกิดของคุณ ทุกสิ่งจะมีอยู่ มีอยู่ทุกหนทุกแห่ง และทุกสิ่งก็อยู่ใกล้แค่เอื้อมสำหรับทุกคน ทุกสิ่งบนโลกนี้จะถูกแบ่งปัน ทุกสิ่งจะถูกแบ่งปัน ไม่มีความเป็นเจ้าของ ไม่มีขีดจำกัด ไม่มีที่สำหรับความเห็นแก่ตัว ไม่มีที่สำหรับความโลภและการสะสม ไม่มีที่สำหรับการขโมย มันเป็นของคุณทั้งหมด ไม่มีที่สำหรับความรุนแรง ทุกสิ่งเป็นของทุกคน จิตใจที่ชอบกลั่นแกล้งผู้อื่น จะมอบตัวให้กับจิตสำนึกที่สูงขึ้น ซึ่งมีแต่ความเท่าเทียม มีความสามัคคีและความอุดมสมบูรณ์พร้อมสำหรับทุกคน ยุคใหม่มาถึงแล้ว ยุคของคนยุคใหม่ ยุคที่ทุกคนบนโลกใบนี้มีแต่ความเท่าเทียมกัน ไม่มีความยากจนอีกต่อไป ไม่มีความอดอยากอีกต่อไป ไม่มีการไร้บ้านอีกต่อไป ทุกคนคือพี่น้องกัน ทุกคนคือเพื่อนกัน เรามาเต้นรำในมิติที่ห้า ด้วยความรัก ด้วยความสุขและเสียงหัวเราะกันเถอะ ทุกคนมีสิทธิ ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะได้ใช้ชีวิต โดยปราศจากความยากจน ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะหลุดพ้นจากภาระหนี้สินที่ไม่มีวันหมดสิ้น ที่ถูกกดขี่โดยพวกเขา และมอบความหวังให้กับอนาคต ทุกคนสมควรได้รับการตายอย่างสมศักดิ์ศรี เรารู้ว่าอะไรจะเป็นอุดมคติในโลกใหม่ ที่มีเศรษฐกิจแบบแบ่งปัน ที่ไม่มีกรรมสิทธิ์ส่วนตัวในที่ดินหรือว่าในธุรกิจ ทุกอย่างมีความอุดมสมบูรณ์รอบด้านที่ทุกคนนั้นมีสิ่งจำเป็นบนพื้นฐานและความมั่งคั่ง ความมั่งคั่งนั้นไม่ได้กระจุกตัวอยู่ในมือของคนเพียงไม่กี่คน ทุกคนควรได้รับการรับประกันทรัพยากรจำนวนเท่ากันโดยไม่มีข้อยกเว้น ชีวิตของคุณจะเป็นสิ่งที่คุณนั้นสร้างโปรแกรมขึ้นมาเอง คุณจะรู้วิธีการสร้างสรรค์และสร้างโปรแกรมจิต วิธีการรัก คุณจะได้รู้วิธีการรักและการปฏิบัติหน้าที่ของคุณ โดยที่ไม่ต้องถูกบังคับจากผู้บัญชาการ หรือว่าผู้บังคับบัญชาหรือว่าใครก็ตาม คุณจะทำงานเพราะว่าคุณต้องการที่จะทำ ไม่ใช่เพราะคุณต้องทำ คุณจะมอบตัวคุณให้ผู้อื่นอย่างเต็มใจ และก็มอบให้ด้วยความรักแก่ทุกคน โดยรู้ว่าคุณนั้นเป็นส่วนหนึ่งของทุกๆคน ดังนั้นเราขอบอกคุณว่าแสงสว่างแห่งมิติที่ห้าที่กำลังมาเยือนโลกนี้คือเพื่อนที่ดีที่สุดของคุณ มันคือทุกสิ่งที่คุณนั้นต้องการและทุกสิ่งที่คุณนั้นจินตนาการได้ มันคือเพื่อนที่ดีที่สุดที่สวยงามและใจดีที่ต้องการให้คุณมีความสุขและเป็นอิสรภาพ มันกำลังกลับมายังโลกในตอนนี้เพื่อพาคุณไปยังสวรรค์หรือว่าสวนเอเดน คุณกำลังกลับมาเพื่อทำให้โลกนี้เป็นสวรรค์หรือว่าพลังแห่งแสงที่มีวาระเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น นั่นคือการเปลี่ยนแปลงมนุษยชาติทั้งหมดให้กลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่เปี่ยมด้วยความรักอย่างสมบูรณ์ เรารักคุณอย่างสุดซึ้ง เราอยู่ที่นี่กับคุณ เราคือครอบครัวแห่งแสงสว่างของคุณ เราคือสหพันธ์กาแลกติก อาโฮออโรราเร เอกอัครราชทูตสหพันธ์กาแลกติก โดย Boos Day